สวัสดีครับ ผมว่ามีคำถามหนึ่งนะครับที่มันคาใจพ่อแม่หลาย ๆ คู่เหมือนกัน คือถ้าความรักมันจืดจางลงไปแล้วเนี่ย แต่ยังต้องอยู่ด้วยกันเพราะคำว่าเพื่อลูกไอการตัดสินใจแบบนี้มันดีที่สุดสำหรับเด็กจริง ๆ หรือเปล่าครับ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้นะครับ จากข้อมูลในบทความหนึ่งชื่อ หมดรักแล้วแต่ต้องทนอยู่เพื่อลูกดีจริงหรือของมูลนิธิหมอเช่าบ้าน ก็เป็นองค์กรที่ให้ข้อมูลสุขภาพที่น่าเชื่อถือนะครับ ลองมาดูกันครับว่าข้อมูลเขาว่ายังไง
ค่ะ เป็นคำถามที่คลาสสิกนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องหนักใจเสมอเลยค่ะ เรื่องความรักนี่มันเปลี่ยนแปลงกันได้จริง ๆ นะคะ ในบทความเขาก็อธิบายภาพรวมได้น่าสนใจ ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมักจะผ่านช่วงเวลาต่างๆ คล้ายๆ เป็นวัฏจักรเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เขาแบ่งให้เห็นภาพชัดขึ้นเป็น 3 ระยะเลย ระยะแรกนี่คงไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ หวานชื่น
โลกสีชมพูเลยค่ะ
ใช่ครับ อะไรๆก็ดีไปหมด ต่างฝ่ายต่างพยายามปรับตัวเข้าหากันเต็มที่ แต่พอเข้าสู่ระยะที่2มันเหมือนมีเรื่องของความคาดหวังเข้ามา
ความคาดหวังนี่เอง
พออีกฝ่ายไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้ ความไม่พอใจมันก็เริ่มก่อตัว
ค่ะทำอะไรก็อาจจะดูขัดหูขัดตาไปหมด
ครับผม
ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าความคาดหวังเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติของความสัมพันธ์นะคะ แต่พอความจริงมันไม่ตรงกับภาพที่เราวาดเอาไว้ มันก็เริ่มสะสมความผิดหวังเล็กๆ น้อยๆนะคะ จนอาจจะนำไปสู่ระยะสุดท้ายได้
ระยะสุดท้ายที่บทความเรียกว่า ระยะเหนื่อยล้า หมดแรง หมดใจ อันนี้คือจุดที่ ความรู้สึกดีๆ มันแทบไม่เหลือแล้วนะครับ
ค่ะ กลายเป็นความเบื่อหน่าย หงุดหงิด ไม่พอใจ
หรือบางทีก็เฉยชาไปเลยก็มีนะครับ
ค่ะ มองไปทางไหนก็อาจจะเห็นแต่ข้อบกพร่องของอีกฝ่าย
ใช่ครับ ถ้าความรู้สึกด้านลบมันท่วมท้นความรู้สึกด้านบวกมากๆเนี่ย บทความก็ชี้ว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณแล้วนะ
สัญญาณของภาวะหมดรักนะคะ
ครับผม ภาวะหมดรัก
แล้วพอมาถึงจุดนี้นะคะ แต่ว่ามีลูกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนี่สิคะ การตัดสินใจมันก็เลยซับซ้อนขึ้นไปอีกค่ะ หลายคนก็เลือกที่จะ ทนอยู่ต่อไป เพราะเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูก เพื่อให้ลูกมีครอบครัวที่สมบูรณ์
นี่แหละครับ ประเด็นสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้ จากมุมมองของบทความนี้นะครับ การทนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่พ่อแม่ไม่มีความสุขแล้ว อาจจะมีแต่ความขัดแย้ง ไม่ว่าจะแสดงออกมาให้เห็นชัดๆ หรือเป็นแค่ความตึงเครียดเงียบๆก็ตาม มันส่งผลดีต่อลูกจริงๆเหรอ บทความเขาให้ข้อมูลที่น่าคิดมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลเขาชี้ไป